ปลาเข็งน้อยจ้ะพี่น้อง <laughs> ปลาเข็งน้อยสดๆเลยจ้ะ ป้าข้างบ้านเพิ่นเอามาขายให้แม่บีจ้ะเบิ่ง มันนั่น มันลื่นๆค่ะพี่น้อง มันสดเนาะค่ะ แม่บีก็จะมาคั่วเซาะเกล็ดออกจั่งซี้จ้ะ เวลาจับเนี่ยเราก็ระมัดระวังแหน่จักหน่อยค่ะ
ปลาเข็งน้อยจ้ะพี่น้อง
มันลื่นค่ะ มันสด ปลานะคะ ปลาที่ได้มานี่มันสดเนาะค่ะเพื่อนๆ
ป้าข้างบ้านเพิ่นมาขายให้เนาะ
เราเวลาเราเซาะเกล็ดหรือว่า อ่า ตอนคั่วตอนอิหยังจั่งซี้เนาะ เราต้องระมัดระวังเนาะค่ะ เพราะว่ามันลื่นลื่นค่ะ <laughs> ลื่นค่ะ เราต้องจับดีๆค่ะ แล้วก็ใจเย็นๆจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวแม่บีคั่วไปเรื่อยๆนะคะเนาะ เฮ็ดให้เพื่อนๆเราเบิ่ง <laughs> นี่แหละจ้ะพี่น้อง ได้ปลาเข็งน้อยสิเอาไปทอดนี่แหละจ้ะพี่น้อง <laughs> ทอดกินกับอันส้มตำ กินกับตำบักหุ่งเนาะจ้ะแซ่บๆนัวๆเข้ากันดีกับข้าวร้อนๆเนาะจ้ะ
อันนี้แม่เฮงๆจะคั่วไว้ คั่วเซาะเกล็ด
พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะมื้อนี้เนาะ มากินข้าวนำแม่เฮงเด้อ ก็โดนๆเทื่อเนาะค่ะได้เฮ็ดปลาเนาะค่ะ ส่วนหลายก็ซื้อปลาที่เพิ่นพิจารณามาแล้วเนาะค่ะ แม่เฮงสิเฮ็ดจั่งซั้น <laughs> เพราะว่าบ้านแม่เฮงสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ เป็นปลาที่ตายแล้วนี่แหละค่ะ เพิ่นพิจารณามาให้เราเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เราก็มาทำประกอบอาหารต่อไป ถ้ามีเพิ่น ถ้าป้าข้างบ้านเพิ่นมาขายให้แม่เฮงก็สิซื้อไว้ให้ลูกชายเนาะค่ะเนาะ เลามักกินปลาจ้ะ มักกินปลา แม่บีก็สิมาเฮ็ดจั่งซี้ไว้แล้วก็หมักไว้ ไว้ท่า เอาไว้ท่าเฮ็ดให้เพิ่นกินให้พ่อเฮงกินเนาะค่ะ ไทบ้านกินนี่ล่ะจ้ะ อันนี้คือแม่เฮงล้างน้ำเกลือแล้วก็หมักเรียบร้อยแล้วเตรียมที่สิทอดแล้วจ้ะ ตั้งกระทะเทน้ำมันลงเลยจ้า
พากันเฮ็ดการบ้านบ่เฮ็ดการบ้าน
อ่าตำส้มตำส้มตำบ้านๆจ้ะ เดี๋ยวรอปลาสุกเนาะค่ะ มาตำส้มตำกันถ่าเลยจ้ะ นัวๆแซ่บๆจ้ะ ใส่พริกกระเทียมตำไปเลย ตำลาวนะจ๊ะ ใส่มะเขือเทศ น้ำปลาร้าลงไปจ้ะ น้ำปลาร้า นัวๆแม่บีจะบ่ใส่ผงชูรสเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเพิ่นก็นัวแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาลงไปสักหน่อยหนึ่งช้อนแล้วก็ใส่มะนาว ใส่มะนาวลงไปนะคะ ใส่มะนาว เพิ่มรสชาติจี๊ดจ๊าดจักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ มะละกอก็อยู่หน้าบ้านแม่เฮงๆเลยจ้ะ <laughs> แบบบ้านๆหากินข้างรั้วริมรั้วเฮานี่แหละค่ะพี่น้องจ้ะ ตำยั่วๆให้มันเข้ากันเลยจ้ะบัดนี้ สีสันเริ่มมาแล้วนะจ๊ะ ตำกินเอง ง่ายๆสไตล์บ้านๆเฮา แล้วแล้ว ว้าวว้าวน่ากินบ่จ้า ดูดูดู ว้าวดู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  ส้มตำบ้านๆลาวๆเนาะค่ะต้นมะละกอก็อยู่หน้าบ้านแม่เฮงๆนี่ค่ะ กินกับขนมจีน ตำตำเองกินเองเนาะค่ะ บักฮุ่งก็ปลูกเองค่ะ นี่จ้า ปลาทอด ปลาเข็งน้อยทอดจ้าพี่น้องจ้า ปลาธรรมชาติ บ้านแม่เฮงเฮงเนาะค่ะ ป้าเพิ่นเอามาขายให้ป้าข้างบ้านจ้ะ อืม เพิ่นหามาได้ใหม่ๆเนาะค่ะ แต่ว่าแม่เฮงซื้อน่ะตายแล้ว เอามาซอเกล็ดแล้วก็มาล้างน้ำเกลืออย่างดีเนาะค่ะ มาเฮ็ดให้น้องเฮงเฮงให้เพิ่นกินเนาะ กับตำบักหุ่ง ว้าว กับเส้นข้าวปุ้นเนาะค่ะ ได้แล้วเมนูแลงนี้ไปไปกินนำกันจ้ะ